สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์ชนกมาคุยเรื่องว่าจะทำสังฆทานแบบไหน ที่จะได้บุญสูงสุด พิมพ์ชนกจะทำให้ดูว่ามีขั้นตอนและมีอะไรบ้างเนาะ พรุ่งนี้ วันเกิดลูกชาย ก็เลยจัดไว้ให้ลูกชายพรุ่งนี้ วันเกิดของเขา แล้วก่อนที่เราจะเอาสังฆทานถวาย เราก็บอกตัวเรา ชื่อเรา นามสกุลเรา ชื่อนามสกุล แล้วเราก็อธิษฐาน ก็ท่องนะโมสามจบ แล้วก็เราก็บอกว่าเราทำสังฆทานมีอะไรบ้าง และก็บอกว่าสังฆทานในวันนี้ เราก็บอกสิ่งที่ดีๆกับตัวเราอ่ะ การทำงาน การทำมาหากิน เราทำงานอะไร ทำค้าขายอะไร และก็บอกเรื่องสุขภาพเรา ขอให้สุขภาพเราแข็งแรง อย่าให้มีโรคมีภัย อย่าให้เจ็บ อย่าให้ปวด ขอให้ชีวิตข้าพเจ้า สุขสบาย มีแต่สิ่งดีๆ และขอให้สุขภาพแข็งแรง ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ทำสังฆทานในวันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็พูดไป พูดแต่สิ่งดีๆเนาะ แล้วก็เวลาเราถวายสังฆทานพระก็สอนเราอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาตรงนี้ เราก็ว่าตามพระไป ท่องนะโมสามจบแล้วพระก็บอกคำอธิษฐานให้เราอยู่แล้ว เวลาเราถวายพระเนาะ แล้วพิมพ์ชนกจะบอกว่าเวลาเราถวายสังฆทานอ่ะ มันมีอะไรมั่ง ของเข้าไปดูใน YouTube ของพระเณรน้อยอะไรสักอย่างนี่แหละ เมื่อเช้านี่เข้าไปดูว่า แกบอกว่า ถ้าทำสังฆทานแล้วจะได้บุญแล้วจะดี จะมีอะไรมั่ง แกก็บอก พิมพ์ชนกก็เลยมาไปซื้อมาแล้วก็มาบอกเพื่อนๆเนาะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็มีสบงหนึ่งชิ้น แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืน แล้วก็ มีน้ำยาซักผ้าซักจีวรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้ำยาซักผ้าก็มีสบู่2ก้อน แล้วก็มียาสีฟัน แล้วก็ มียา แก้ไข้เพราะว่าเขาบอกว่า พระชอบปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนเงี้ยพระพิมพ์ชนกก็เลยใส่พารา3แผง แล้วก็ พวก แปรงสีฟัน สมุดอันนี้สมุดอะไรก็ได้นะ แบบว่าพระจะได้จดเวลา ธุระอะไรมีอะไรเงี้ยพระแกก็จะได้จดเอาไว้ เป็นบันทึกเอาไว้เนาะในสมุดอ่ะก็ต้องใช้เนาะ แล้วก็ ที่โกนหนวดพระก็ต้องใช้อยู่แล้วจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วไอ้เนี้ย ก็ต้องปลงผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มีปากกาเวลาจดนู่นจดนี่เนาะก็ต้องมี แบบเนี้ย พระเขาบอกว่าทำสังฆทานน่ะยังไงยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วถ้าเขาได้ใช้เราก็ได้บุญเนาะ แล้วก็มีน้ำยาล้างห้องน้ำนี่ เนี่ยพระยังไงพระก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วพวกนี้ มีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากเนาะ พิมพ์ชนกก็เลยอยากให้เพื่อน ว่าเวลาเราทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้ทำถูกจะได้บุญอะไรอย่างเงี้ยก็งบประมาณ500-600นะพิมพ์ชนก สองอย่างเนี้ย สองอย่างนี้เมื่อเช้าไปซื้อมาก็600เอ้ย300สองอย่างนี้300เมื่อเช้าไปซื้อมาแล้วก็ อันนี้ก็ประมาณ200กว่าบาท ประมาณ500 500-600อ่ะเตรียมเงินว่า500-600อ่ะ ปีหนึ่งสักครั้งก็ยังดี ครั้งสองครั้งนะพิมพ์ชนกก็ได้ทำปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยว่าต่อไปนี้ว่าจะทำปีละ2ครั้ง แต่ปีนี้ตัวพิมพ์ชนกยังไม่ได้ทำเลยวันนั้นก็จะทำแล้วฝนตก พระไม่มาปกติพระ พิมพ์ชนกจะใส่บาตรหน้าบ้านทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ทำหน้าบ้านนี่แหละไม่ได้ไปวัดเลย พระบิณฑบาตก็พระก็ทำให้พระจะถามว่าโยมจะทำแบบไหนจะทำให้พ่อให้แม่จะทำวันเกิดหรือทำบุญธรรมดาหรือสังฆทานธรรมดาอะไรเงี้ย ท่านก็จะถามเราก็บอกไป แล้วแกก็จะทำให้เป็นขั้นตอนเราจะทำให้พ่อให้แม่เราก็จดชื่อพ่อชื่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วอะเนาะ คนที่ล่วงลับไปแล้วเราจะทำให้กี่คนก็แล้วแต่เราก็เขียนชื่อเสร็จแล้ว พอว่าพระทำให้เราเสร็จเรียบร้อยพระก็จะให้เราเผากระดาษนั้นน่ะ เวลาเรากรวดน้ำก็เผาในนั้นเผาใส่ในน้ำที่เรากรวดน้ำมันนะแกก็ให้เผาเราเผาเลยต่อหน้าหลวงพ่อหลวงพี่เลยแกจะทำให้เลย เพราะพิมพ์ชนกใส่บาตรทุกวันแกก็ทำให้เลยก็สะดวกสบายพิมพ์ชนกเนี่ย เพื่อนๆมีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ